สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ อาสมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ อ่างน้ำมนต์แตก 95 เลขธูปเข้าเต็มๆ 037 ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ รบกวนเมตตากดติดตามคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับ ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้นนะครับ แล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของอาสมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณนะครับ อยู่ที่นะครับตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ ที่นั่นนะครับกำลังนะครับ องค์นะครับฤาษีพรหมเมฆนะฮะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะกำลังนะครับข้างบนนะครับลงสี เหลืองแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ตามภาพนี้เลยนะครับ ที่หนูนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวหนูจะพาไปวิเคราะห์ในส่วนของอ่างน้ำมนต์นะครับ แล้วก็เลขธูปนะครับของงวดใหม่ล่าสุดนะครับ 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาไปทบทวนนะฮะผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ว่าผลฉลากนะฮะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ ผมจะวิเคราะห์ลงกระดาษนะฮะเพื่อความชัดเจนและดูง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผลฉลากนะครับงวดวันที่1นะครับพย64นะฮะรางวัลที่1นะครับได้แก่หมายเลข0 4 5 0 3 7นะฮะนี่นะครับ ต่อมานะครับมาดูรางวัลนะครับเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวนะฮะ ได้แก่หมายเลขนะฮะ95นะฮะ ต่อมานะครับมาดูนะครับเป็นรางวัลนะครับเลขหน้า3ตัวนะฮะ ได้แก่หมายเลขนะครับก็คือ4 5 8 2 4 7ต่อมานะครับเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวนะฮะ ได้แก่หมายเลขนะครับ7 5 5 4-3 3 3 1นะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพาไปนะครับย้อนดู อ่างน้ำมนต์นะครับงวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่เข้านะครับอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะฮะนี่นะครับก็คือ9นะครับแล้วก็5นะครับอยู่ในโซนนี้เลยนะฮะนี่ นะครับก็ยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับนี่นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับงวดล่าสุดนะครับแล้วก็นะครับไปดูของเลขทูบกันบ้างเลขทูบก็ถือว่าเข้านะฮะ นี่นะครับก็คือเลขธูปนะครับที่นำมาฝากนะครับก็ถือว่า เข้าเต็มๆเลยนะครับนี่นะครับ037นะฮะนี่ ก็ไปวิ่งนะครับมีในรางวัลที่1เต็มๆนะครับที่อาสมฤาษีเณรนะฮะ ตัวนี้นะครับต้องย้ำอีกครั้งนะครับขึ้นอยู่กับมองนะครับการมองของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะฮะนี่นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณ ในละญาณนะครับในการรับชมนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับอ่างน้ำมนต์นะฮะเดี๋ยวผมพามานะครับวิเคราะห์ในส่วนของนะครับ เลขธูปกันก่อนนะครับตามที่มองเห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ วิเคราะห์ลงกระดาษนะฮะเพื่อความชัดเจนและดูง่ายขึ้นนะฮะ ทั้งหมดนะฮะที่ผมมองดูแล้วนะครับจะมีอยู่3แท่งนะครับผมจะ แยกนะฮะนี่นะครับเป็นแท่งที่1นะครับ แล้วก็แท่งที่2นะฮะแล้วก็แท่งที่3นะครับ แท่งที่1นะฮะที่มองเห็นเลยนะครับที่มองเห็นเป็นชัดๆนะครับก็คือนะครับหมายเลขนะครับ05แล้วก็8นะฮะ ส่วนนะครับแท่งที่2นะครับที่มองเห็นเป็น ชัดเลยนะครับที่นะครับที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้นะครับ ก็มีนะครับเป็น5 2แล้วก็2นะฮะนี่นะครับ ต่อมานะฮะมาดูในส่วนของแท่งที่3กันบ้างนะฮะ ท่านผู้ชมฮะแท่งที่3ผมก็มองเห็นนะครับเป็นชัดเจนเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นการวิเคราะห์ในช่วงแรกนะฮะเดี๋ยวช่วง ผมจะติดตามให้ตลอดนะครับแล้วนำมา ลงให้ทุกท่านได้รับชมนะครับนี่นะครับ ตามโชคลาภมาให้นะครับ ในส่วนของนี่นะครับแท่งที่1นะฮะ ต่อมานะครับเป็นแท่งที่2ต่อมานะครับก็เป็นแท่งที่3นะครับ เอาละครับต่อมานะครับมาดูเรื่องราวในส่วนของขันน้ำมนต์กันบ้างนะครับ ล่าสุดเลยนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับขันน้ำมนต์กันก่อนนะฮะ นี่นะครับก็คือขันน้ำมนต์นะครับตัวเลขโสฬสสะระตะนะครับที่พระอาจารย์อาศรมฤาษีเณรนะครับท่านพระพุทธคุณนะครับได้ทำการนะครับหยดน้ำตาเทียนลงที่อ่างเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะครับ หนูก็นำมาฝากทุกท่านทันทีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับเพื่อความชัดเจนและมองง่ายขึ้นนะครับแล้วเราไปดูกันเลยครับ ตามที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมีในส่วนเดี๋ยวนะครับผมจะเรียงตัวเลขกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขนะฮะก็มี4นะฮะแล้วก็6แล้วก็เหมือนกับ7แล้วก็3แล้วก็เป็น2นะฮะแล้วก็0ตัวเลขที่จับกลุ่มนะครับก็มีอยู่นะครับก็คือ6นะฮะ4 6 7นะฮะนี่นะครับตัวเลขที่จับกลุ่มนะครับ แล้วก็มีนะครับ7 2 0แล้วก็มีนะครับ3 7นะฮะนี่ ในตัวเลขนี้นะฮะก็น่าตามอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ตามที่ผมนะครับวิเคราะห์ออกมานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะนี่นะครับสำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับผมก็ตามให้แล้วนะครับนี่นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ10 นิ้วประกบพนมมือนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ